สวัสดีค่ะ เป็ดเล่า เมื่อสวรรค์ชักใย ความรักจึงกลายเป็นบทลงทัณฑ์ Feud 2025 เคราะห์สวรรค์ทัณฑ์รัก ซีรีส์พีเรียดจีนฟอร์มยักษ์ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของความรักต้องห้าม และชะตากรรมที่ไม่มีใครเลี่ยงได้ เรื่องราวของหลี่ชิงเยว่ ไป๋ลู่ เซียนหญิงผู้ได้รับพรจากสี่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ นางคือสัญลักษณ์ของความสง่างามและพลังอำนาจ ทรงพลังจนไม่มีใครกล้าเอื้อมถึง ส่วนเขาคือไป๋จิ่วซือ ปรมาจารย์หนุ่มแห่งสำนักต้าเฉิง เยือกเย็น เฉียบขาด และแบกภาระชะตากรรมของทั้งแผ่นดินไว้กับตัว ในอดีต ความรักของทั้งคู่เคยงดงามดั่งบทกวี แต่เมื่อคำสัญญาถูกทรยศ และความเชื่อใจถูกหักหลัง ความรักกลับกลายเป็นบาดแผลฝังใจที่ลึกยิ่งกว่าคำว่าแค้น ใบหน้าของทั้งคู่สบตากันท่ามกลางพายุ เจ้าไม่เชื่อข้าอีกแล้วสินะ ข้ารอเจ้ามาทั้งชาติภพ ความสัมพันธ์ที่ร้าวรานแต่ยังผูกพัน กลายเป็นแรงดึงดูดที่ไม่เคยจางหาย ราวกับความรักที่ยังไม่ตาย แต่ถูกจองจำในน้ำแข็งของอดีต และเมื่อภัยจากโลกปีศาจเริ่มรุกคืบ ทั้งสองต้องร่วมมือกันอีกครั้ง ทั้งที่หัวใจยังเต็มไปด้วยบาดแผลเก่า และคำถามที่ไม่เคยได้รับคำตอบ พวกเขาจะเลือกลืมอดีต หรือสะสางมันให้จบ จะก้าวข้ามความเจ็บ หรือยอมให้มันกลืนกินทั้งสองตลอดกาล นักแสดงระดับคุณภาพ ไป๋ลู่ รับบท หลี่ชิงเยว่ เซียนหญิงผู้รักมั่น เยือกเย็น แต่มองลึกในแววตาคือความอ่อนโยนที่ยังไม่มอด ไป๋จิ่วซือ เจิงซุ่นซี ปรมาจารย์ผู้แบกทั้งความแค้น ความหวัง และคำสาบานไว้ในใจ เหอไร่เหียน รับบท ฟ่านเหลืองเอ๋อ หญิงสาวที่เข้ามาเป็นจุดหักเหของหัวใจ เฉินซินไฮ รับบท จางซวน บุรุษปริศนาผู้รู้ความจริงมากกว่าที่ใครคิด เมื่อความรักเก่ากับความจริงในปัจจุบันต้องปะทะกัน อารมณ์ล้นทะลัก สายตาที่มองกันราวกับตะโกนว่า ข้ายังรักเจ้า แต่ปากกลับเอ่ยคำจากลา Feud เคราะห์สวรรค์ทัณฑ์รักคือเรื่องราวของคนสองคนที่ไม่เคยเลิกรัก แต่ถูกฟ้าลิขิตให้กลายเป็นศัตรู ความรักของเขาและเธอจะสิ้นสุดในคำสาป คำตอบ รอคุณค้นหาในซีรีส์ฟอร์มใหญ่แห่งปี ที่ทั้งเศร้า สวย และเจ็บลึกจนคุณลืมหายใจ ถ้าชอบเรื่องหนังและซีรีส์ก็กดติดตามไว้นะ The Duck Dark